วันนี้เก่งก็จะมาทำคลิปสอนวิธีการบันทึกหน้าจอนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมบันทึกหน้าจอโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเก่งจะพาไปติดตั้งเจ้าแอปตัวนี้นะจ๊ะนะ นี่ใน Play Store นะครับผมใน Play Store นะจ๊ะ ไปติดตั้งในเจ้า Play Store นี่แหละ แต่ถ้าใครที่มีโปรแกรมอยากรู้ว่า โทรศัพท์เราบันทึกหน้าจอมีโปรแกรมบันทึกหน้าจอมากับโทรศัพท์หรือเปล่า หรือยังไงเดี๋ยวเก่งพา
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมพบกับเก่งอีกแล้วนะครับผมกับช่อง KD หนุ่มเมืองเลยเคยบลบือครับผมที่ตั้งอยู่จังหวัดมหาสารคามบลบือเรานี่เองนะครับผมวันนี้เก่งก็จะมาทำคลิปสอนวิธีการบันทึกหน้าจอนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมบันทึกหน้าจอโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเก่งจะพาไปติดตั้งเจ้าแอปตัวนี้นะจ๊ะนะ นี่ใน Play Store นะครับผมใน Play Store นะจ๊ะ ไปติดตั้งในเจ้า Play Store นี่แหละ แต่ถ้าใครที่มีโปรแกรมอยากรู้ว่า โทรศัพท์เราบันทึกหน้าจอมีโปรแกรมบันทึกหน้าจอมากับโทรศัพท์หรือเปล่า หรือยังไงเดี๋ยวเก่งพาไปดูนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปต่อๆไปเก่งสัญญาว่าจะทำ ลงคลิป วิธีการตั้งค่าโทรศัพท์และวิธีต่างๆสำหรับใครอยากรู้ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ โอเคครับผมมาดูกันเลยนะครับผมว่าจะทำยังไงกันเอ่ย <laughs> หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม แต่เห็นใจเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแล้วก็ทุกๆคนบางคนบางท่านที่ยังไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ โอเคเนาะเก่งจะพาไปดูนะถ้าใคร มีโปรแกรมบันทึกหน้าจอแล้วให้เลื่อนลงมาอย่างนี้นะฮะ ปึ้ง ท่านจะเห็นไหมครับเห็นไหมครับผม เห็น รูป กล้องวิดีโอไหมครับอยู่ซ้ายมือนะครับถัดจากวันที่และอะไรลงมานี่ให้เห็นไหมนะครับผมเก่งวงให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับผมถ้าท่านมีโปรแกรม ติดมากับโทรศัพท์อยู่แล้วให้ท่านกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งกิ่งก็กำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจอของตัวเครื่องหัวเว่ยเองแหละครับผม คิดว่าน่าจะมี สำหรับ Android 9 Android 10 นี้น่าจะมีในตัวนะครับแต่ถ้า 5 หรือ 6 น่าจะไม่มีในตัวนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับไปกันต่อ
เราไปดูนะฮะ โอเคนะฮะแต่ถ้าใครโอเคนะฮะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโปรแกรมบันทึกหน้าจออยากได้เหลือเกินทำยังไงดี ไม่ต้องกังวลครับเก่งจะพาไปดูเจ้าแอปตัวนี้นะฮะ
สำหรับ Android ก็เข้า Play Store นะครับแล้วก็สำหรับ ระบบ iOS ก็เข้า App Store ได้เลยนะครับผมโอเคครับไปต่อครับผม
โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ เราขอเลื่อนไปก่อนนะฮะเราก็พิมพ์หาเลยครับมาอยู่หน้านี้เนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะตกตรงคำว่าค้นหาแอปนะครับผมตรงนี้นะฮะแถบบนสุดนะครับกดลงไปเลย กดไปปึ๊บเราพิมพ์เลยครับผม วิดีโอบันทึกหน้าจอพิมพ์ลงไปเลย วิดีโอ นะฮะ บันทึก หน้าจอ เสร็จปึ้งแล้วเราก็ กด ค้นหาได้เลยครับผมตรงแป้นพิมพ์นะฮะไม่รู้ว่าแป้นพิมพ์ ท่านอื่นจะเป็นยังไงนะฮะแต่ตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ ปึ้งอ้าว <laughs> หน้าจอเราเอาใหม่นะฮะ กดปึ้ง ไปค้นหา มันก็จะมาขึ้นมาหน้านี้นะครับผมPlay Store ก็จะรันมาในหมวดหมู่ บันทึกแอปบันทึกหน้าจอโดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้องชอบหรือเพื่อนๆชอบแอปไหนนะครับเลือกเอาได้เลยครับไม่ว่าจะตัวนี้นะฮะก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็ได้นะครับผมสำหรับบันทึกหน้าจอนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับผม ได้ทั้งหมดเลยครับแถบนี้นะฮะ ได้ทั้งหมดเลยครับเอาที่ท่านที่ต้องการอยาก จะติดตั้ง ท่านสะดวกแบบไหนก็สมมุติว่าเก่งขอแนะนำตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผมบันทึกหน้าจอด้วยเสียงคุณภาพ HD นะฮะ ตัวนี้นะฮะบันทึกหน้าจอ ด้วยเสียงภาพหน้าจอที่ชัดเจนนะครับผม วิธีการที่จะติดตั้งนะ ลงมาฮะเลื่อนลงมาอ่านรีวิวสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะฮะ ถ้าใครใจร้อนเห็นแล้วก็ติดตั้งปุ๊บปั๊บเลยโดยที่ไม่อ่านรีวิวก็ ไม่สามารถมันก็ไม่ประสบความต้องการของเราอะ <laughs> โอเคไหมง่ายๆเนาะแอป วันนี้ก็จะบอกว่าแอปดีครับถ่ายชัดเจนจริงๆเนี่ยแหละฮะ อยากดูคอมเมนต์กันหมดก็นี่อันนี้ ดูรีวิวทั้งหมดนะฮะเรามาอ่านดูรีวิวสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะผมอ่านรีวิว สรุปแล้ว มาในเชิงบวกทั้งนั้นครับ เราก็ตัดสินใจเลยฮะ กดตรงนี้เลยนะฮะ กดอ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดตรงนี้เลยนะฮะกดตรงนี้ครับคำว่าติดตั้งเลยนะครับผม กดติดตั้งเลยนะครับผมโอเคนะครับติดตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกิ่งจะพาไปดูวิธีการใช้งานของมันอีกทีนึงเนาะอ่ะกดเข้าไปก่อนติดตั้งก่อนนะฮะรอสักครู่นะครับผม ยังไงแล้วกิ่งขอตัดวิดีโอไปถึงขั้นตอน การตัด การติดตั้งเรียบร้อยนะฮะโอเคนะฮะ ขอตัดวิดีโอไปตรงนู้นเลย นะฮะผมกำลังติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับถ้าใครเน็ตไวเน็ตแรงนะครับผม <laughs> นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะบอกว่า เปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวกดตัวนี้นะครับกดตรงนี้คำว่าเปิดนี้นะครับขวามือเราเขียวๆนี่นะปึ้ง กดเปิดเลยโปรดอนุญาตนะครับผมเราก็ทำยังไงครับ ตกลงครับ โอเคเปิดเลยครับผมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะกดคำว่าเปิดนะครับผมทำไปตามขั้นตอนแอปเลยนะครับนี่ครับกดเปิดนะครับให้มันเป็นรูป สีนี้นะฮะก็เรียกสีอะไรวะเนี่ยสีม่วงหรือสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเราทำไงต่อครับกดออกครับ อนุญาตครับอนุญาตไปเรื่อยๆนะครับผมทำตามขั้นตอนแอปไปเลยอันนี้ก็อนุญาตนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็กด นี่คือวิธีการสาธิตของเขาอะเนาะนี่คือการสาธิตของเขานะแล้วก็เลื่อนดูใครที่ยังไม่เคยเห็นนี่นะฮะ เก่งจะอธิบายอันแรกนะ กำลังโหลดหน้าจอและแนะนำนะครับตัวนี้ก็จัดใหม่วิดีโอแปลงแล้วก็เครื่องมือนะครับตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆว่าตัวกลมๆลอยอยู่หน้าจอเรานะฮะ ถ้าเราไม่ใช้มันก็จะหายไปถ้าเราจะใช้มันก็เราก็แค่แตะหาเขามันก็จะเพิ่มนี่คือลักษณะนี้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ต้องการก็ถัดไปนี่นะฮะ นี่ถ้าใครไม่ต้องการให้ ลอย <laughs> บนหน้าจอเราอย่างเงี้ยไม่แสดงผ่านหน้าจอเราอย่างเงี้ยแล้วก็กดแช่แล้วก็ลากลงมาลากมาเพื่อกากบาทเขาก็หายไปเนาะแต่ถ้าใครต้องการก็กดตรงตัวแอปได้เลยเนาะ ถัดไปอีกนะฮะ อันนี้คือแถบแจ้งเตือนนะครับผมง่ายสำหรับการค้นหานะครับเราแค่เลื่อนลงมาปุ๊บถ้าเราอยากบันทึกวิดีโอเราก็กดตัวนี้ได้เลยนะฮะผมโอเคไหมครับถ้าใครจะแก้ไขรูปภาพหรืออะไรครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือเข้าไปดูแอปมีอะไรบ้างในนี้ในแอปของเขานี่แหละ โอเคนะครับแล้วก็กดตรงไหนครับเสร็จสิ้นปุ๊บเริ่มต้นครับกดเริ่มต้นได้เลยปึ้ง เห็นไหมครับผม เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้แบบไม่จำเป็นต้องใช้แบบเสียเงินก็ได้นะครับเรากดยกเลิกไปนะฮะแล้วก็บันทึกวิดีโอปกติก็จะได้ ภาพไม่ถึง 1080 HD นะครับอาจจะเป็นแค่700ก็ถือว่าคมชัดมากแล้วครับสำหรับบันทึกหน้าจอนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะฮะอันนี้คือตัวอย่างเขานะฮะ เก่งจะลองสาธิตให้ดูนะฮะ อันนี้คือการเปิดใช้แล้วนะฮะผมกดตรงนี้ออกเลยไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไม่ครับเลิกครับไม่ต้องใช้นะครับผมไม่ต้องใช้เรากดตรงนี้ตรงกดออกไปเลยครับโทรศัพท์ใครมีก็กดออกไปเลย จะสังเกตไหมครับว่าจะเห็นอะไรอยู่หน้าจอข้างขวามือนะ ตรงนี้เห็นไหมครับผมสามารถเลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้ครับคือเจ้าแอปที่เราติดตั้งมาเมื่อสักครู่นี้แหละครับผมนี่ครับคือเจ้าแอปบันทึกหน้าจอนะครับสำหรับใครที่ โทรศัพท์ที่บันทึกหน้าจอไม่ได้นะครับคือเจ้าแอปตัวนี้นะครับผม แต่สำหรับถ้าใครมีแล้ว ก็เลื่อนลงมาปุ๊บ สมมติว่าทำไม โทรศัพท์ผมไม่มีเหมือนของเก่งนะฮะให้ท่านเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะผมตรงดินสอตรงนี้นะฮะผมกดปึ้งแก้ไขมันก็จะมีให้เราเลือกเขาเรียกว่า อะไรตัวนี้คือ สวิตช์ลัดทางลัดใช่ไหม ทางลัดเราจะมาอยู่แถบตรงนี้นะครับถ้าใครสมมติเก่งไม่ต้องการ ตัวนี้ เก่งไม่ต้องการสมมติเก่งไม่ต้องการตัวนี้เนาะ สำหรับสมมติถ้าเก่งไม่ต้องการเจ้าบลูทูธตัวนี้ก็กดแช่ไว้เลยปึ้งแล้วก็เลื่อนจับไม่ต้องปล่อยมือนะฮะจับลากลงมาอย่างนี้ครับปึ้ง แล้วเขาก็จะรันสมมติถ้าใครอยากได้อยู่ในนี้มันจะมีอยู่ในนี้แหละครับถ้าโทรศัพท์ใครมีบันทึกหน้าจอเองได้นะครับมันจะมีอยู่ในหมวดตรงนี้นะครับให้ท่านทำการอันนี้สมมติบันทึกหน้าจอเนาะก็กดแช่ไว้งี้ กดปึ้งแล้วก็ลากขึ้นไปครับลากขึ้นไปตามที่ต้องการครับเอาตรงนี้ก็ปล่อยเลย โอเคไหม เข้าใจกันไหม <laughs> โอเคเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ทำตามที่เก่งบอกครับไปติดตั้งเจ้าแอปตัวนี้ก็ได้นะครับผมกดวิธีใช้งานก็กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมา1 2 1 2 3 4อย่างนี้นะฮะ ขึ้นมาถึง3 4สมมติเราจะต้องการบันทึกเรากดตัวกลมๆนี้อันแรกเลยครับข้างบนสุดกด การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและเพื่อลองอ๋อคือ มันเป็นอย่างนี้นะฮะที่ใช้ไม่ได้เพราะว่าเก่ง เอาเจ้าตัวบันทึกหน้าจอของเครื่องบันทึกอยู่มันก็เลยบันทึกซ้อนกันไม่ได้โอเคนะฮะผมเข้าใจกันนะฮะกดตรงนี้นะฮะ โอเค
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันจนจบนะครับผมถ้าสงสัยหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวกิ่งจะมาตอบให้ละเอียดยิบเลยนะครับเดี๋ยวสอนวิธี ละเอียดเลยโอเคนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปหน้ามาดูนะครับว่าเก่งจะสอนวิธีอะไรนะฮะ เอางี้พูดกันเกินเลยก็ได้คลิปหน้าเก่งจะมาสอนวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับใครที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ใครที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ไม่ต้องไปให้ที่ร้าน ติดตั้งโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเก่งจะมาสอนวิธีติดตั้งด้วยตัวเองนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on!